สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ The Intelligence Update ประจำวันพุธนะคะ ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลาดีเวลาเดิม หกโมงครึ่งนิดๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับอิมแล้วก็จรวดค่ะ สวัสดีค่ะจรวด
สวัสดีครับอิมสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าประเด็นหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็ขอพูดถึงสถานการณ์ความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์กันสักหน่อยนะคะ โดยครั้งนี้นะก็เป็นการตอบโต้ของอิสราเอลต่อท่าทีของเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น นะคะ โดยที่มาที่ไปเนี่ยเกิดจากการที่นายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการ ยู เอ็น พูดในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี โดยมีการพูดถึงในเชิงว่าการโจมตีการทิ้งระเบิด แล้วก็การปิดล้อมฉนวนกาซาของอิสราเอลเนี่ยเป็นการลงโทษชาวปาเลสไตน์แบบเหมารวม แล้วก็ถือเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วย โดยมีการวิจารณ์คำสั่งของอิสราเอลที่ให้ประชาชนในตอนเหนือของฉนวนกาซาอพยพลงไปทางตอนใต้ของฉนวนกาซาว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่สมเหตุสมผล เพราะว่าการปกป้องพลเรือนไม่ได้หมายถึงการสั่งให้คนมากกว่าหนึ่งล้านคนอพยพไปทางใต้ที่ไม่มีทั้งที่พักไม่มีอาหารยาก็เชื้อเพลิง ที่สำคัญเลยสุดท้ายแล้วอิสราเอลก็มีการทิ้งระเบิดทางตอนใต้ด้วยนะคะ เลขาธิการ ยู เอ็น ก็ยังบอกด้วยว่าชาวปาเลสไตน์ต้องจำยอมอยู่ภายใต้การยึดครองอันทรมานยาวนานถึง ห้าสิบหก ปี แล้วก็ต้องทนเห็นดินแดนของพวกเขาถูกกลืนกินอย่างต่อเนื่องโดยการยึดครอง การตั้งถิ่นฐาน แล้วก็การใช้ความรุนแรงของอิสราเอลจนทำให้หลายๆคนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่น บ้านเรือนเสียหาย แล้วก็สูญสิ้นความหวังในการแก้ไขปัญหาขัดแย้ง ซึ่งการแสดงท่าทีเห็นใจชาวปาเลสไตน์ของเลขาธิการ ยู เอ็น ในครั้งนี้เนี่ยทำให้อิสราเอลไม่พอใจอย่างมาก โดยทูตอิสราเอลประจำ ยู เอ็น ก็ออกมาตำหนิเลขาธิการ ยู เอ็น ว่าไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ แล้วก็พูดถึงไปว่าความเห็นของเลขาธิการที่ว่ามาเนี่ยมันเหมือนเป็นข้ออ้างสำหรับก่อการร้าย แล้วก็น่าเศร้าที่คนที่มีความคิดเช่นนี้เนี่ยเป็นผู้นำขององค์กรที่ก่อตั้งขึ้นหลังเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โดยเขาก็ได้เรียกร้องให้นายกุเตเรสลาออกโดยทันที แล้วก็ทางอิสราเอลก็จะไม่อนุมัติวีซ่าใดๆให้กับเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น รวมถึงปฏิเสธการออกวีซ่าให้ผู้ช่วยเลขาธิการ ยู เอ็น ด้านกิจการมนุษยธรรมด้วย โดยมีการทิ้งท้ายไว้นะคะว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องให้บทเรียนกับ ยู เอ็น ซะบ้าง ก็ดูเหมือนว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์จะขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะ ไปถึงระดับองค์กรระหว่างประเทศอย่าง ยู เอ็น แล้ว แล้วก็น่าห่วงกังวลเหมือนกันว่าหลังจากนี้ความพยายามใดๆของ ยู เอ็น ทั้งเรื่องของ การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหรือว่าการหารือแนวทางยุติความขัดแย้งเนี่ย มันอาจจะไม่บรรลุผลสำเร็จ ถ้าเกิดว่าอิสราเอลยังคงมีทัศนคติเชิงลบต่อ ยู เอ็น แบบนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะกลับมาที่ topic หลักของเราในวันนี้ค่ะ กรณีที่จีนมีคำสั่งปลดนายหลี่ช่างฝูนะคะรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนอย่างกระทันหันช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้หลังจากที่ นายหลี่หายตัวไปอย่างปริศนานานกว่าสองเดือนจนเกิดเสียงลือเสียงเล่าอ้างสารพัดถึงสาเหตุที่เขาหายตัวไป ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องขอให้จรวดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นใครแล้วก็สาเหตุของคำสั่งปลดสายฟ้าแลบนี้ค่ะ
ครับ คือเมื่อวานเนี่ยนะครับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะสำนักข่าวซินหัวแล้วก็สถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของทางการจีนเขาก็ รายงานบอกว่าทางการจีนโดยความเห็นชอบของคณะ กรรมการประจำกรมการเมืองของจีนนะครับซึ่งก็เป็น คณะกรรมการที่แทบจะมีอำนาจสูงสุดในในใน ในระบบบริหารของจีนเขาแล้วนะครับก็มีคำสั่งปลดคุณหลี่ซางฝูนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งเขาก็เป็น มนตรีแห่งรัฐของจีนเนี่ยนะครับ ออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก็เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากคุณหลี่เขาก็หายตัวไปจากสาธารณชนมา มา อย่างเป็นปริศนานะครับมานานกว่าสองเดือนนะครับ อย่างไรก็ตามครับ สื่อของทางการจีนก็ ไม่ได้ระบุเหตุผลในการปลด คุณหลี่ออกจากตำแหน่งอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ได้ มีรายละเอียดด้วยว่ามีการแต่งตั้งใครขึ้นมาแทนที่หรือไม่ยังไงนะครับก็คือปลดแล้วก็ปล่อยตำแหน่งว่างไว้ก่อนในตอนนี้นะครับ การประกาศข่าวอย่างเป็นทางการครั้งนี้ก็ เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่ กระทรวงกลาโหมสหรัฐเขาจะส่งผู้แทนระดับสูงมาร่วมการประชุม ด้านความมั่นคงกับจีนที่กรุงปักกิ่งนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยการประชุมนี้เนี่ยก็ ต้องเลื่อนออกไปค่อนข้างนานนะครับท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนภายในกองทัพจีนนะครับก็คือตอนที่คุณหลีเนี่ยหายตัวไปจาก จากจากจากหน้าสื่อนะครับ คุณหลี่เนี่ยก็ เป็นนายทหารนะครับอายุ หกสิบห้า ปี เขาเพิ่งได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนไปเมื่อเดือน มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองนะครับ นอกจากจะเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็ยังเป็น สมาชิกระดับสูงของคณะ กรรมการกลางการทหารของจีนด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ก็ แล้วอย่างที่บอกนะครับ เขาหายตัวไปจากจากหน้าสื่อจากสาธารณะไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยรอยเตอร์เคยรายงานว่าคุณหลี่กำลังถูกสอบสวนในข้อหาทุจริตการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ทางทหาร ระหว่างที่เขาอยู่ในตำแหน่ง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพจีนสองคนก็ถูกสอบสวนไปด้วยนะครับ โดยในตอนนี้ก็ยังไม่มี รายงานของสื่อหรือข้อมูลอะไรมายืนยันว่าตอนนี้เนี่ย ชะตากรรมของ นายทหารเหล่านี้ที่อยู่ระหว่างการถูกสอบสวนเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หากเราจะมองถึงบทบาทของ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของจีนนะครับ มีนักวิเคราะห์ทางทหารเขาก็มองว่า ในระบบของจีนเนี่ยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมค่อนข้างมีอำนาจน้อยกว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ รวมถึงประเทศอื่นๆนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนก็จะมีบทบาทในทางการทูตนะครับ มีการมีบทบาทในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทหาร แล้วก็เข้าร่วมพิธีการต่างๆ ไม่มีอำนาจในการสั่งการ ดังนั้นเนี่ยคุณหลี่ก็เป็น จึงเป็นหนึ่งในหกเจ้าหน้าที่ ที่เจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงภายใต้ผู้บัญชาการสูงสุดนะครับ แล้วก็ประธานาธิบดี สีจิ้นผิง ก็ก็ก็คือประธานาธิบดีจีนก็เป็น ผู้มีอำนาจสูงสุดในกองทัพนะครับ ซึ่งก็เป็นเขาเป็น ประธานคณะกรรมาธิการทหารส่วนกลางนะครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งในห้าสมาชิกสภาแห่งรัฐ ซึ่งก็ ตำแหน่งก่อนที่คุณหลี่จะโดนปลดเนี่ยก็ค่อนข้างมีตำแหน่งที่เหนือกว่ารัฐมนตรีหลายๆคนของจีนนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ ถ้ามองไปที่กองทัพจีนเนี่ย หรือกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนะครับ ก็เป็นกองทัพติดอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ เพราะว่าตามรายงานประจำปีของกระทรวงกลาโหมจีน เขาก็ระบุว่า ภารกิจหลักของ พี แอล เอ หรือกองทัพจีนเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นกับรัฐโดยตรง แต่ก็คืออยู่ภายใต้การควบคุมโดยตรงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเขานะครับ
จะว่าไปแล้วคำสั่งปลดรัฐมนตรีว่าการกลาโหมของจีนครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่จีนทำอะไรแบบนี้นะคะจำได้ว่าเมื่อช่วงกลางปีนี้จีนเคยมีคำสั่งปลด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแบบสายฟ้าแลบเหมือนกันแต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยก็มีการปลดแล้วปลดอีกแบบถอนรากถอนโคนเลยก็คือปลดนายชินกังพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีแห่งรัฐด้วย ขออภัยค่ะพ้นจากตำแหน่งมนตรีแห่งรัฐด้วยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลจีนก็มีคำสั่ง ปลดนายฉินกังออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนแบบกระทันหัน หลังจากที่ เขาหายหน้าหายตาจากสื่อไปนานร่วมเดือนนะคะ โดยในครั้งนั้นจีนก็ให้เหตุผลเรื่องปัญหาด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็ไม่มีคำอธิบายอื่นๆเพิ่มเติมอีกเลย ซึ่ง ตอนนั้นจีนก็ได้แต่งตั้งนายหวังอี้ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนก่อนหน้าให้มาดำรงตำแหน่งนี้อีกครั้งนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ จีนได้ลบข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับนายฉินกังออกจากเว็บไซต์ทางการจีนทั้งหมดเลยด้วย การปลดนายฉินกังในครั้งนั้นก็เป็นประเด็นที่สื่อต่างประเทศให้ความสนใจอย่างมาก เพราะว่าตัวนายฉินกังเองเนี่ยก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นดาวรุ่งของแวดวงการเมืองจีน เพราะว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์จีนที่ได้รับการแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งผู้กำกับทิศทางนโยบายต่างประเทศของจีน โดยก่อนที่เขาจะมารับตำแหน่งนี้เนี่ยเขาก็เคยเป็นเอกอัครราชทูตจีนประจำสหรัฐนะคะ ซึ่งก็ เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาในฐานะนักการทูตฝีปากฝีปากกล้านะคะ แล้วก็ยังเคยเป็นโฆษกกตของจีนด้วยนะคะ ความสามารถในการทำงานของเขาทำให้เขาได้รับโอกาสทำงานใกล้ชิดกับผู้นำจีนในหลายๆ ครั้งอยู่เหมือนกัน แน่นอนว่าการปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนแบบสายฟ้าแลบแล้วก็ไร้คำอธิบายที่มันฟังขึ้นเนี่ยทำให้สื่อมวลชนต่างประเทศก็เริ่มขุดคุ้ยถึงสาเหตุที่ทำให้เขาพบกับจุดจบทางการเมืองแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็มีการคาดการณ์สาเหตุสองกรณีนะคะ กรณีแรกเนี่ยเป็นปัญหาภายในครอบครัว ก็คือมีการกอสซิปกันว่านายฉินกังมีความสัมพันธ์ซ่อนเร้นกับผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์ฟีนิกซ์แล้วก็มีลูกด้วยกันด้วย แต่ว่า หลายๆฝ่ายก็มีการโต้แย้งกันว่าเรื่องชู้สาวไม่น่าจะใช่สาเหตุที่แท้จริงของการปลดนายฉินกังนะคะ มันก็เลยนำไปสู่การพูดถึงกรณีที่สองก็คือการ ที่ผู้ประกาศข่าวคนนี้เนี่ย อาจจะเป็นสายลับสองหน้าก็คือเป็นสายลับให้กับจีน แต่ว่าตอนหลังอาจจะมีการแปรพักตร์ไป เข้ากับทางตะวันตกนะคะ ซึ่งประเด็นเนี้ย หลายฝ่ายก็ประเมินว่าค่อนข้างจะมีน้ำหนักแล้วก็มีเหตุผลมากพอที่จะปลดนายฉินกังออกจากตำแหน่ง พอมาครั้งนี้ค่ะที่มีการปลดนายหลี่ช่างฝูนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังการปลด เขาออกจากตำแหน่งเพราะว่าวิธีการของจีนในครั้งนี้ก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับกรณีของนายฉินกังนะคะมันก็เลยทำให้ประเด็นของนายฉินกังเนี่ยกลับมาเป็นที่พูดถึงในสื่ออีกครั้งหนึ่ง ที่น่าสนใจเลยก็คือหลังจากนี้เนี่ยจีนจะแต่งตั้งใครมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทนแล้วก็ อะไรคือเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังของคำสั่งสายฟ้าแลบในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับ คนที่มีแนวโน้มที่จะได้ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนคนใหม่นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลชัดเจน เพราะว่าทางการจีนเขาก็ไม่ได้ เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ ว่าเขาจะแต่งตั้งใครนะครับ แต่สื่อหลายสำนักก็ตั้งข้อสังเกตตรงกันนะครับ ว่าพลเอก ต้องขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ พลเอกหลิวเจินลี่เจินลีเจินเจินลีนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้บัญชาการระดับอาวุโสของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเนี่ยนะครับ ที่เขากำกับดูแลงานด้านยุทธการแล้วก็การวางแผนต่างๆของกองทัพนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนคนต่อไป ซึ่งสื่อเนี่ยเขาก็ ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าจีนก็น่าจะต้องเร่งแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ ให้ทันก่อนที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ด้านความมั่นคงอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ก็คือความการประชุม เบจิง เซี่ยงซานฟอรัมครั้งที่สิบนะครับ ซึ่งเขาก็จะ จัดเริ่มต้นจัดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม แล้วก็ไปสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อที่จะให้มีเจ้าหน้าที่ทางทหารระดับสูงเนี่ยเข้าร่วมการประชุมนะครับ แล้วก็ไม่เคอะเขินกับการที่เป็นเจ้าภาพแล้วไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ เพราะการประชุมครั้งนี้เนี่ย มีผู้แทนด้านความมั่นคงระดับสูงนะครับ จากกว่า เก้าสิบ ประเทศเข้าร่วม อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าหนึ่งในนั้นก็คือสหรัฐนะฮะ ผู้แทนระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ จะมาเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นเวทีหนึ่งที่เป็น เวทีพหุภาคี ที่สำคัญนะครับ ที่จีนเขาก็จะต้องรักษาเกียรติของเขาในการจัดการประชุมนะครับ การเปลี่ยนแปลงผู้นำระดับสูงของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับให้จีนปรับปรุงความสัมพันธ์ทางการทหารกับสหรัฐ ในภาวะที่ทั้งสองประเทศ มีความเห็นค่อนข้างแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องไต้หวัน แล้วก็เรื่องของทะเลจีนใต้ ซึ่งก็เป็นเหตุให้สองฝ่ายมีปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่เหล่านี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ มีการกระทบกระทั่งมีการ มีการดำเนินการทางทหารต่างๆนานากันอยู่เรื่อยๆนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่เคยพบหารือกันอย่างเป็นทางการเลยนะครับ สาเหตุที่สำคัญอย่างหนึ่งก็มาจากการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพลเอกหลี พลเอกหลีซางฟูเนี่ยนะครับ อดีตต้องต้องเรียกว่าตอนนี้เป็นอดีตนะฮะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีน ก็เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของจีนที่อยู่ในรายชื่อคนที่สหรัฐเขา คว่ำบาตรนะครับจากการที่เขามีบทบาทและเกี่ยวข้องกับการ จัดหายุทโธปกรณ์จากรัสเซีย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสหรัฐเขาก็เอาจริงเอาจังกับการบังคับใช้กฎหมายคว่ำบาตรกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำเข้านะครับ ยุทโธปกรณ์จากรัสเซียเพื่อขัดขวางไม่ให้รัสเซียสามารถส่งออกยุทโธปกรณ์ไปยังต่างประเทศได้นะครับแน่นอนว่าพอ พอเปลี่ยนตัว รัฐมนตรีว่าการ ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนแล้วนะครับประเด็นนี้ก็อาจจะ ไม่ไม่ได้เป็นประเด็นที่มีการหยิบยกขึ้นมาอีกนะฮะจีนเขาก็อาจจะ เลือกบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อคว่ำบาตรของสหรัฐเพื่อให้ ความสัมพันธ์ของสองประเทศเนี่ยสามารถเดินหน้าความสัมพันธ์ทางการทหารของสองประเทศนะครับของจีนและสหรัฐเนี่ยสามารถเดินหน้าไปได้ นะฮะ อย่างไรก็ดีครับ การปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลจีนครั้งนี้ก็ อย่างหนึ่งก็ตอกย้ำให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยจีนก็ให้ความสำคัญอย่างมากกับการปราบปรามการทุจริตต่างๆที่เกิดขึ้นในหน่วยงานรัฐนะครับ โดยไม่ว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตนั้นเนี่ยจะมีตำแหน่งสูงแค่ไหนนะครับ หรือเป็น Rising Star มีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศมากแค่ไหน ถ้าเขาคนนั้นนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตนะครับทำตัวไม่ดีหรือไปเกี่ยวข้องกับการ การกระทำที่เป็นสายลับนะครับการจารกรรมต่างๆนะฮะ ก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนแล้วก็โดนถอดถอนออกจากตำแหน่งในที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับ สำหรับวันนี้สิ่งที่เรานำมา อัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันก็ อาจจะเป็น ความเปลี่ยนผ่านที่สำคัญภายในกองทัพจีนนะครับ คือแน่ละว่าการที่เปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนะครับอาจจะไม่ได้กระทบ การ ไม่ได้กระทบองคาพยพของกองทัพจีนมากนักเพราะสุดท้ายแล้วอำนาจสูงสุดของ อำนาจสูงสุดในการสั่งการกองทัพจีนเนี่ยก็อยู่ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนก็เป็นเหมือนกับหนึ่งในนักการทูตทางทหารคนสำคัญนะครับ ซึ่งจะมีบทบาทในทางการทูตค่อนข้างเยอะ ในการพูดคุยในการดำเนินความสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศต่างๆ แต่ว่ายังไงก็ตามจีนซึ่งก็เป็นประเทศที่ ให้ความสำคัญกับเกียรติภูมินะครับ ก็ และที่สำคัญ ในวันอาทิตย์นี้เขาก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมด้านความมั่นคง ที่เป็นเวทีพหุภาคี ระดับ ใหญ่โตนะครับ ดังนั้นถ้าเขาไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปทำหน้าที่ไป มีบทบาทที่งานเนี่ยก็อาจจะดูแปลกๆ ดังนั้นก็ อยากจะชวนท่านผู้ฟังนะครับ มาดูกันมาตามกันว่าหลังจากนี้เนี่ยจีนเขาจะรีบตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ ก่อนวันอาทิตย์นี้หรือเปล่านะครับ แล้วเขาจะตั้งใครมา แล้วคนคนนี้จะส่งผลให้บทบาททางการทหารของจีนในแต่ละมิติ เป็นอย่างไรต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมกับอิมก็คงต้อง ขอตัวลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจะลาจากกันนะครับ อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังว่าอย่างที่บอกนะครับ ชวนท่านผู้ฟังติดตาม แล้ว มีมุมมองมีความเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกับเรานะครับ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ทั้งใต้ การถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับ ในตอนนี้นะครับ หรือว่า ในช่องทางต่างๆของเราที่มี Facebook Page นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ หรือจะส่งเป็นบทความมาเผยแพร่กับเราในเว็บไซต์ The Intelligence ก็ได้นะครับ เราก็ยินดีมากๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้พวกผมสองคนก็ต้องขอบคุณและก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ